สวัสดีค่ะ ช่องยายน้อยพาทำ วันนี้ยายก็ได้มีโอกาสที่เดินไปที่สวนต้นไม้ของพี่สาวนะคะ แล้วไปเจอนี่เลยค่ะ เพลี้ยดำค่ะ ซึ่งเพลี้ยดำนี้เป็นศัตรูของฤาษีผสมอย่างฉกาจเลย ถ้าปล่อยเอาไว้ก็คือฤาษีผสมก็ของเราก็จะตายเลยนะคะ คือแบบว่ามันเยอะมาก มันจะทำให้ใบของฤาษีผสมของเรานี้ไหม้ ไหม้เกรียมไปเลยค่ะ แล้วเขาจะทำลายต้นฤาษีของเราให้แบบตายทั้งต้นเลยนะคะ เนี่ยคือปัญหาของฤาษีผสมเลย เป็นศัตรูตัวฉกาจของฤาษีผสมเลย เราต้องจัดการ จัดการ จัดการมันเลยค่ะ ถ้าปล่อยไว้คือไม่เหลือเลยค่ะ ทั้งใบทั้งต้น จะโดนเขาทำลายหมดเลย ตัวนี้คือแบบสุดยอดเลย เนี่ยตัวของเขาจะดำๆเล็กๆดำๆ แต่เขาจะกัดไหม้ต้นใบของฤาษีจน จนตายในที่สุด แต่ที่สวนยายไม่มีนะคะ เพราะยายใช้กำจัด ที่ยายใช้ ยายใช้เป็นปลอดสารพิษนะคะ เดี๋ยวยายจะแนะนำตอนท้ายค่ะ ยายจะพาดูต้นที่ ที่ศัตรูตัวนี้จัดการนี่ค่ะ อันนี้ก็คืออีกตัวหนึ่ง ใบห่อจนจะไหม้แล้ว นี่คือ ตอนช่วงแรกนี่จัดการเลยนี่จัดการแบบง่ายๆเลยค่ะ เนี่ยตัวมันจะแบบวิ่งๆเห็นไหมนี่นี่นี่ตัวเล็กๆดำๆค่ะ วิธีจัดการเบื้องต้น ก็เด็ดเลยค่ะ เด็ดใบไหนที่มีเจ้าแมลงตัวนี้อยู่ เพลี้ยตัวนี้อยู่จัดการเด็ดเลยค่ะ เด็ดให้หมดเลย นี่คือวิธีเบื้องต้นนะคะ นี่มาดูตัวอย่างต้นที่โดนเขาทำลายใช้เวลาประมาณไม่ถึงอาทิตย์ค่ะ เขาจะทำละ ถ้าไม่จัดการเขา เขาจะทำลายต้นฤาษีของเราจนแบบกำลังจะยืนต้นตายเลยค่ะ เขาเผาไหม้ใบของฤาษีผสมของเราสวยๆ ดู ดูจากสภาพค่ะ ไหม้หมดเลย นี่เราก็กลับมาที่สวนของยายคืนนะคะ สวนของยายก็จะไม่มีเลยค่ะ จะไม่มีศัตรูแมงตัวดำๆนั้นหรือว่าตัวไหนเลยค่ะ เพราะว่ายาย ยายใช้วิธีเบื้องต้นก็คือถ้าเห็นก็เด็ดใบทิ้งไปเลยค่ะ ใบใบตัวที่ที่เขามาเกาะกินอยู่ เราก็ทำการเด็ดเลย เด็ดขยี้เอาไปทิ้งไกลๆเลยค่ะ ทิ้งทำลายเขา และก็อีกวิธีหนึ่งก็คือ ยายใช้เป็นขี้เถ้า ขี้เถ้าแช่น้ำนะคะ ที่ยายเคยทำคลิปไว้ก่อนหน้านี้ สามารถไปย้อนดูได้เลยค่ะ ซึ่งใช้ได้ผลจริงๆค่ะ ยายใช้ประจำ ยายใช้ในสวนยายสองอาทิตย์ละสองครั้งค่ะ ต้นฤาษีของยายก็จะไม่มีแมลงมารบกวนเลยค่ะ นี่ก็คือวิธีง่ายๆที่ยายนำมาแนะนำให้ทุกคนดูนะคะ ต้องรีบจัดการเลยไม่งั้นเราจะไม่มีฤาษีสวยๆให้เชยชมเลยค่ะ นี่เป็นสวนที่บ้านยายค่ะ คือเขาจะไม่มีแมลงตัวนั้นมารบกวนเลย เพราะว่ายายใช้สูตรปลอดสารพิษของยายนั่นเองค่ะ นี่ก็คือเคล็ดลับดีๆที่ยายนำมาบอกทุกคนนะคะ อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้ยายทำคลิปใหม่ๆต่อไป สวัสดีค่ะ